สวัสดีค่ะ มาพอกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานป้าบนคนอีสานมาติดตามเรื่องราวความฝันของพ่อบิวค่ะ เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่งค่ะ แต่ว่างวดนี้เพิ่นก็ฝันค่ะ เพิ่นสิฝันว่าจังไดให้โชคโตใดค่ะ กลับไปเบิ่งเอาน้ำกันเนาะค่ะ กับความฝันของพ่อบิวค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะพ่อบิวค่
ครับ ครับ
สวัส
ะ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของพ่อบิวเนาะค่ะ เพิ่นขายลูกชิ้นค่ะ ขายลูกชิ้นจากเส้นย่างใหญ่เข้าสู่โรงแป้งค่ะน้ำจิ้มเพิ่นก็แซ่บค่ะ เพิ่นก็มาแวะร้านค้าเนาะค่ะก็เลยซื้อน้ำเพิ่นค้าประจำค่ะโชคดีพ่อเพิ่นมื้อนี้ค่ะ เรื่องราวความฝันของพ่อบิวนี่เพิ่นสิฝันว่าจังไดกะแก่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังแหน่ค่ะ
ครับผม ครับ ก็เมื่อคืนนี่ก็ <coughs> เป็นโชคดีเติบหนึ่งนะครับบ่เคยฝันจั่งซี้จักเทื่อนะครับ
ค่ะ
ฝันว่าไปงานประปานักเรียนนะครับ ไปพ้อผู้สาวครูนะครับ สาวครูเพิ่น
ค่ะ
อาจสิคิดมักจั่งใดเพิ่นก็เอิ้นผมไปห้องประชุมไปห้องผู้เดียวนี่ล่ะ เพิ่นก็คิดมักผมแหล้วเพิ่นก็ทั้งกอดทั้งหยังไปซั้นน่ะ เออ
ค่ะ
ฮ้วย ก็เลยว่า เจ้าคือสิมาเอาข้อยไวแท้ก็เลยว่า
ค่ะ
โอ๊ยข้อยเห็นเจ้ามาโดนแล้วเพิ่นว่าบ่ทันมีโอกาสพ้อเจ้าจักเทื่อเพิ่นว่าซี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ข้อยหอมเจ้าแหน่เพิ่นว่าข้อยกอดเจ้าแหน่เพิ่นว่าซี้นะเออ
อื มค่ะ
ฮ้ แล้วแต่แหล้วว่าเจ้ามักข้อยก็มักคือกันก็เลยว่าซั้นนะ
อื
ค่ะ ค่ะ
ม
แต่ว่า <coughs> กันเอาโดนไปกันโดนเติบเป็นชั่วโมงพู้นล่ะ อืม นั่นแหล้วก็เลยสิออกเมือก็เลยสิกลับเพิ่นก็ว่า เพิ่นก็บอกว่า เออ มื้อหน้าจั่งมาอีกเด้อเพิ่นว่า มื้อหน้ามา
ค่ะ
อืม
อีกเด้อเพิ่นว่า
เพิ่นบอกกลับไปอีก
เออ มื้อหน้ากลับ
กลับมาหาเพิ่นอีก
โอ
เออ กลับมาหาเพิ่นอีก้ นะ
ค่ะ
ค่ะ
เรา เราอยู่กันสองคนเท่านั้นล่ะเพิ่นว่า
โอ้
อืม
ค่ะ
ค่ะ
มีแต่เราสองคนเท่านั้นล่ะที่รู้เพิ่นว่า
โอ
เออ
ค่ะค่ะ
้
บอกจั่งซั้นนะครับ ก็เลยรู้เมื่อพอดีนะครับ อ๊ะว่า หอมก็หอมห้าหอมหกแหล้วว่ะบ่หอมกอดก็เก้าแหล้วว่ะ
ฝันดีแท้ อ๋อ
เออ แนวได้กอดเนาะ
ฝันว่าได้กอดได้หอม
ค่ะ
เออกอดหอม
อ๋อ
เก้านี่กอดก็เก้าแหล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้สองคนก็สิเก้าสองสองเก้าเก้าสองนะครับเลขกลับนำเด้อ
ค่ะ
ว่าเมื่อก่อนมันออกศูนย์เก้าเก้าศูนย์ตัวมีตัวกลับนะครับ ตัวกลับอยู่เพิ่นว่าซั่นนะ
ค่ะ ค่ะ
บ่ได้สองเก้าก็เก้าสองนะครับ ก็เลยฝันส่ำนี้นะครับ
เพิ่นบอกว่าให้ให้ให้กลับมาหาเพิ่นอีก
อืม
หลังจากจากกอดหอมกันแล้ว
แม่น
สถานที่กอดหอมอยู่อยู่ในห้องประชุมบ่
แม่นในห้องเรียนเลย
ในห้องเรียน
แม่น
บ่มีคนบ่
บ่ปิดเบิด ปิดประตูแล้วผู้เมือเพิ่นก็ไปต่างหากเพิ่นกลับบ้านเพิ่นขึ้นรถกลับบ้านเสี้ยวเหลืออยู่สองคน
เหลืออยู่สองคน บ้านนี้พ่อบิวนี่ เพิ่นเอิ้นไปหาบ่คือจั่งใดหรือพ่อบิวเขาไปหาเพิ่น
ก็อยู่ในห้องเอาก็เข้าไปก็เลยสิไปขอกินน้ำกินในอะนะครับ ไปทางในห้องนั่นล่ะมาพ้อพอดี
ค่ะ
ก็เลยคุยกัน
ค่ะ
ค่ะ
อืมคุยกันก็เลยมา
ก็เลยคุยกันไป
ทั้งจับทั้งบายกันนี่ล่ะเพิ่นก็บ่ว่าหยังแต่ว่าเพิ่นเต็มใจ
อื
ค่ะ
อืมเพิ่นได้เต็มใจอะ
ม ค่ะ
อืม
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเต็มใจให้
แม่นเต็มใจให้
ค่ะ
92 ว่าติคุณลุง
แม่น
92 ตีตัวเลขให้นี่เป็น 92
92 62แม่น 6 9
บ้านนี้ คุณลุงเขาอั่นพ่อบิวเขาไปนี่ เขาไปในห้องได้ฮักมักกันได้แค่กอดแค่หอมหรือว่าเลยเถิดไปก็หันค่ะ
มันก็เลยเถิดไปกว่านั้นแหน่อยู่
อ๋อ
ค่ะเลยเลยเลยเถิดเนาะ
จนแล้ว อืมแม่นเลยเถิด
เลยเถิดบ้านนี้ โตพ่อบิวฝันโตเลยเถิดนี่สิแปลเป็นตัวเลขนี่สิแปลเป็นตัวใด
แต่สี่
อืม
เป็นเลขสี่
เป็นเลข 4
อืม
บ้านนี้สิรวมโตของพ่อบิวบ่
รวม
ค่ะ เป็นเลขหยังบัด
ก็เป็น942หรือ642
942 หรือว่า 642
ค่ะ แบบว่า ผู้ชายนี่พ่อบิวนี่สิแปลเอาเป็นเป็นนามของเจ้าของแม่นบ่
แม่น
บ้านนี้ผู้หญิงก็แปลของนามผู้หญิง
อือ
บ้านนี้มีกันแค่สองคน
สองคน
ค่ะ เพิ่นกับฝันจำได้ว่าเฮามีกันแค่สองคนเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้ตัวนี้ผู้ใดเป็นผู้เว้าผู้สาวหรือ หรือว่า
ผู้สาวน่ะบ่
ผู้สาวบ่
โอ
สาว
้ เรามีกันแค่
แบบว่า
2 คน โอ้ ค่ะ ๆ
แบบว่าสิสินอนนำกันแล้วเพิ่นก็บ่ว่าบ่มีไผเห็นดอกเพิ่นว่าจั่งซี้บ่
แม่น
เฮามีกันแค่สองคน ก็เลยเอาสองเข้า
ต้องเข้า
642 942 หรือว่าจะเอาเป็น 62 26 92 29 จั่งซี้บ่คุณลุงอ๋อค่ะ
แม่นๆครับแม่นเลขมันเป็นอยู่ในหั้น สับรางกันเอา
อื
ค่ะ
ม
อืมมันเลขตัวเก่าสับรางกันเอาเอาสับรางเทื่อมันก็ลงตัว
ค่ะ ก็บ่ได้พ้อกันดุนเนาะ
ครับ
ค่ะ
ฝันให้เที่ยวก่อนก็ตำปังเนาะ
ค่ะ เพิ่น คุณพ่อบิวนี่เพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ
โอ้ยดีกัน
ก็
ค่ะ
เพิ่งมาเจอเพิ่นค่ะ ก็บ่มีโอกาสได้พ้อได้พบจักเทื่อ มารอบนี้ก็ได้ยินว่าฝัน ได้ไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันกับผู้สาวว่าซั้น ผู้สาวครูเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ชมก็ให้พิจารณาเอา บาดนี้ตีตัวเลขจากความฝัน 642 แล้วมีหยังเพิ่มเติมบ่คุณลุง
ก็บ่มีครับเพิ่นให้มาส่ำนั้น
อ๋อ ค่ะ
ให้มาส่ำนั้นครับหัวหน้าจะกลับมาใหม่
ค่ะ
บอกกันใหม่เด้อ
ค่ะ แล้ว
เพิ่นบอกอีก
อืม
งวดหน้าให้มาหาอีก
นะ อืม
อืม ค่ะ
แล้ว แล้วที่พ่อบิวว่าได้กอดได้หอม กอดก็เก้า หอมก็หกนี่ สิเอาเป็นตัวเลขให้ เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมนำอยู่บ่คะ หรือสิเอาแต่เก้าสองสองเก้า
ก็เป็นแนวทางอยู่ครับ ก็เราก็พิจารณาในการรับชมเอานะครับ
อื
ค่ะค่ะ
ว่าเราสิสับรางกันจั่งใด
ม
ค่ะ
ค่ะ
เออ
เก้าหกหกเก้านำจั่งซี้
แม่นครับผม
อื
เราต้องต้องต้องกันไว้นำนะครับกันหน้ากัน
มค่ะๆค่ะ
ค่ะ
หลัง
ค่ะ
ค่ะบัดนี้ส่วนตัวของพ่อบิวนี่มีตัวเลขที่มักเพิ่มเติมบ่
ก็เลย ก็ก็มีอยู่ครับเลขเพิ่มเติม
ตัวใดคุณลุง
ก็ <coughs> เลขที่เอามานั่นมันก็มาอยู่ใน ในเกณฑ์ของหลักแปด
โอ
ครับแปด้มีอยู่นะครับแปด
8 นี่มีแม่นบ่
มีครับเลขบนแปดครับ
มาบนเลย
มีแปดมาบนเลยครับมันตอนนี้สิเป็นเลขล่าง
ค่ะ
จัด จัดให้ FC ทางบ้านแหน่คุณลุง
นะครับของ
ตัวใด 8 บนนี่
แปดบนครับก็สิเป็นแปดหนึ่งแปดสองไปซั่นนะ
81 82 โอ้
เออ
ค่ะ ๆ 81 82 เนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางความฝัน
เลขมีแปดดี
ค่ะ ความฝันของพ่อบิวก็มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าได้ไปร่วมงานผ้าป่าโรงเรียน
ครับผมครับ ครับ
ได้ไปทำบุญก่อน
แม่น
แล้วก็ไปมีหยังกันกับครูเนาะค่ะเนาะ ได้ร่วมรักร่วมเพศกันกับครูเนาะค่ะ
แม่น ไปสร้างบุญสร้างวาสนานำกันบ่จัก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
เออ
ค่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อบิวค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมของเรากับพ่อบิวนี่โชคโชคหมานหมานร่วมกันค่ะ ขอบคุณค่
ครับ
ค่ะ
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ มาสรุปตัวเลขของพอบิวเนาะค่ะ เลขของพอบิวหกสี่สองเก้าสี่สองเก้าสองเก้าหกสองเก้าค่ะ เลขของพอบิวเนาะค่ะ เลขเพิ่นมักแปดหนึ่งแปดสองค่ะ อายุของเพิ่นห้าสิบย่างเข่าห้าสิบเอ็ดค่ะสิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกเจ็ด อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ ถ้าบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากช่องป้าบนคนอีสาน กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสิบ่ได้พลาดความฝัน ดีๆ ตัวเลขเด็ดๆดีๆป้าบนคนอีสานกสิหามาให้ท่านผู้ชมรับชมรับฟังต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โชคโชคหมานหมานลำลำรวยรวยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของพอบิวเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ